เมื่อ summer camp ที่เด็กๆมาทำกิจกรรมร่วมกันในช่วงวันหยุดกลายเป็นสถานที่แห่งการเอาตัวรอดจากภัยอันตรายในเงามืด ความสยดสยองจึงเริ่มต้นขึ้น และนี่ก็คือเกมใหม่ล่าสุดจาก Supermassive Game เจ้าของผลงานเกมสยองขวัญอย่าง Until Dawn และซีรีส์ The Dark Picture Anthology ทว่าคราวนี้พวกเขามาในเกมภายใต้การจัดจำหน่ายของ 2K ในชื่อเกม The Quarry และวิดีโอนี้ The Moof ก็เอาประสบการณ์การเล่นมาเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่ผมเล่นจบ The Quarry มีจุดเด่นอะไรบ้างมาลองดูกันครับ ทั้งนี้ผมจะบอกเล่าเนื้อเรื่องในช่วงต้นด้วยบางส่วน เพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพคร่าวๆว่าเรื่องราวนั้นเกี่ยวข้องกับอะไรนะครับ The Quarry เริ่มต้นด้วย 2 ตัวเอก Max และ Laura ที่กำลังเดินทางไปยัง Hackett Quarry Summer Camp พวกเขาเป็นหนึ่งในนักเรียนม.ปลายที่กำลังจะเข้ามหาวิทยาลัย โดยระหว่างปิดภาคการศึกษาทั้งสองก็สมัครเข้ามาเป็นครูที่ปรึกษาประจำค่ายฤดูร้อนที่จัดขึ้นใน Hackett Quarry ณ พื้นที่ที่เรียกว่า North Kill ยังไงก็ตามนะครับรถของ Max และ Laura ก็เกิดอุบัติเหตุเมื่อพวกเขาเห็นบางอย่างอยู่กลางถนน Max หักหลบจนรถเสียหลักพุ่งออกไปข้างทาง เครื่องยนต์บางส่วนได้รับความเสียหายนะครับโดยระหว่างที่พยายามจะซ่อมแซมลอร่าก็เห็นใครบางคนปรากฏตัวในป่า หญิงชราคนหนึ่งโผล่มาให้เห็นชั่วขณะแต่เธอก็หายตัวไปอย่างรวดเร็วลอร่าที่เป็นคนช่างสงสัยก็เลยตามสิ่งที่เธอเห็นไปเรื่อยๆ เธอเจอโปสเตอร์เก่าๆที่มีภาพคล้ายแม่มดกับข้อความฮารัมสคารัมคณะการแสดงเมื่อ 6 ปีก่อนที่เคยมาจัดงานที่นี่ จากนั้นหญิงชราคนนั้นก็ปรากฏตัวให้เห็นอีกรอบนะครับและเข้ามากระซิบข้างหูเธอว่าไซลัส เจอแบบนี้ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วล่ะครับวิ่งอย่างเดียว เหตุการณ์นี้จึงเป็นเรื่องแปลกๆครั้งแรกที่2ตัวเอกได้เจอลอร่ากลับมาเจอแม็กซ์อีกครั้งรถซ่อมเสร็จพอดีครับทั้งสองจึงกลับขึ้นรถทว่าล้อที่ติดหล่มก็ไม่อาจจะขยับออกจากตรงนั้นได้และในตอนนั้นเองที่นายตำรวจท้องที่เข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุเขาช่วยลากรถขึ้นมาพร้อมกับห้ามว่าอย่าเพิ่งเข้าไปใน Hackett Quarry ตอนนี้แต่ให้เราไปพักที่โรงแรม Harbinger ที่ถัดออกไปก่อนแล้วค่อยไปที่แคมป์ในวันรุ่งขึ้นอย่างไรก็ตามทั้งสองไม่เชื่อคำเตือนของตำรวจพวกเขาเดินทางไปจนถึง Hackett Quarry นะครับแต่ที่นั่นกลับไม่มีใครอยู่ประตูเข้าอาคารก็ล็อกสุดท้ายก็เลยตั้งใจจะกลับไปที่โรงแรมครับทว่าก่อนออกไปลอร่าดันไปเจอห้องลับใต้ดินเธอมองเห็นบางอย่างอยู่ด้านในทั้งสองก็เลยงัดประตูพร้อมกับพบกับซากศพมนุษย์ในนั้นในตอนที่ไม่ทันระวังตัวแม็กซ์ก็ถูกโจมตีด้วยอะไรบางอย่างลอร่าพยายามจะลากแฟนของเธอขึ้นไปนะครับแต่มันก็สายไปซะแล้วในตอนนั้นเองที่ตำรวจคนเดิมติดตามมาเขาฉีดยาสลบให้กับหญิงสาวและเรื่องราวทั้งหมดก็ตัดสลับไปในวันสุดท้ายของ Hackett Quarry Summer Camp
Does this look like the goddamn Harbinger Motel to you?
Every little movement.
เด็กๆที่มาเข้าค่ายกลุ่มสุดท้ายกำลังเดินทางกลับเหลือไว้เพียงเหล่านักเรียนม.ปลายที่สมัครมาเป็นครูที่ปรึกษาได้แก่เจคอบ เอมม่า อาบิเกล ดีแลน ไรอัน นิก และก็เคทลิน พวกเขาทั้ง 7 คนกำลังเก็บข้าวของเพื่อที่จะออกจากแคมป์ในเย็นวันนี้ด้วยเหมือนกัน ซึ่งณตรงนี้นะครับผู้เล่นจะได้ทำความรู้จักนิสัยใจคอและก็ความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครแต่ละคน กระทั่งจุดหักเหก็เกิดขึ้นเมื่อเจคอบตัดสินใจถอดเอาชิ้นส่วนเครื่องยนต์รถออกไป เพราะหวังว่าจะใช้เวลาอีกวันหนึ่งกับเอมม่าหญิงสาวที่เขาชอบ เนื่องจากสถานการณ์ความสัมพันธ์ล่าสุดของทั้งคู่ก็คือเอมม่าไม่เล่นด้วยครับ เจคอบก็เลยคิดว่าถ้าได้อยู่กับเธออีกสักวันอาจจะมีโอกาสเปลี่ยนใจเอมม่าได้ ฉะนั้นเมื่อรถสตาร์ทไม่ติดคริสแฮกเก็ตผู้อำนวยการแคมป์ก็ออกอาการหัวเสียขึ้นมาทันทีครับ เขาตื่นตระหนกกับสิ่งที่เกิดขึ้น ก่อนที่จะตัดสินใจขับรถออกไป พร้อมกับกำชับให้นักเรียนทุกคนอยู่ภายในอาคารอย่าออกมาด้านนอกเป็นอันขาด ทิ้งความงงเอาไว้กับกลุ่มตัวเอกนะครับทว่าในอีกมุมหนึ่งของป่าก็ปรากฏเป็นชายสองคนที่กำลังจะเข้ามาภายในพื้นที่แคมป์ทั้งสองปักป้ายฤดูออกล่า และนี่ก็จะเป็นปฐมบทเรื่องราวของเกมเกมนี้ครับ ก่อนจะเข้าสู่gameplay ผมสรุปให้อีกทีเพื่อให้คุณผู้ชมที่ไปเล่นต่อด้วยตัวเองจะได้เข้าใจง่ายๆว่า The Quarry นั้นมีช่วงเวลาหลักๆอยู่ 3 ช่วงนะครับ คือช่วงเวลาเมื่อ 6 ปีก่อนที่จะมีคณะฮารัมสคารัมเข้ามาในนอตคิวช่วงที่ 2 คือประมาณเกือบๆ2 เดือนก่อนเมื่อแม็กซ์กับลอร่าเดินทางมาที่นี่ครับและช่วงที่ 3 ก็คือวันสุดท้ายของค่ายฤดูร้อน The Quarry จัดอยู่ในหมวดหมู่ของเกมแนว Narrative Interactive ที่ทาง Supermassive Game เชี่ยวชาญมาก ๆ ครับ ผู้เล่นจะรับบทเป็นตัวละครทั้ง 9 คน ซึ่งจะดำเนินเนื้อเรื่องไปตาม chapter ด้วยกันทั้งหมด 10 chapter โดยสถานการณ์ของแต่ละตอนก็จะไม่เหมือนกันครับ ความยาวของเกมถ้าเทียบกับ The Dark Picture Anthology ที่มีลักษณะเป็นภาพยนตร์ The Quarry ก็ให้feeling เหมือนเราได้ดูซีรีส์ 10 ตอนจบ และเท่าที่ผมค้นข้อมูลเจอเขาบอกว่าเกมนี้สามารถมีฉากจบได้มากถึง 186 แบบคุณผู้ชมที่ยังไม่เคยรู้จักเกมแนวนี้มาก่อน ผมขยายความให้ฟังแบบนี้ครับ Narrative Interactive Game จะเป็นเกมที่ให้ผู้เล่นได้เลือกตัวเลือกว่าจะตัดสินใจยังไง กับสถานการณ์หรือว่าบทสนทนาเหล่านั้น สิ่งที่เลือกจะส่งผลต่อเนื้อเรื่อง ส่งผลต่อความสัมพันธ์ของตัวละคร แล้วก็ฉากจบในตอนสุดท้ายครับ ทั้งนี้ความพิเศษของ The Quarry นอกจากผลกระทบที่มาจากตัวเลือกแล้ว การกด action ผ่านระบบ Quick Time Event ก็จะมีผลกระทบด้วยเช่นกัน ซึ่ง Quick Time Event นั้นมักจะมาพร้อมกับซีนแอคชั่นในเกมนะครับ เช่นการหลบสิ่งกีดขวาง การคว้าสิ่งของ หรือว่าแม้แต่ซีนต่อสู้ ถ้าเรากดได้ถูกต้องทั้งหมดหรือกดผิดพลาดจะส่งผลกระทบที่ไม่เหมือนกันไม่มากก็น้อย แต่ว่าท้ายสุดแล้วเรื่องราวก็จะดำเนินไปข้างหน้าต่อได้ The Quarry ได้เพิ่มตัวเลือกที่เกมเรียกระบบนี้ว่า Interrupt เข้ามาด้วยนะครับ ซึ่ง Interrupt นั้นหมายถึงการรบกวน การขัดจังหวะ หรือว่ายับยั้งก็ได้นะ ในเชิงของ gameplay มันคือการตัดสินใจทำหรือว่าเพิกเฉยกับสถานการณ์ตรงนั้น ผมยกตัวอย่างซีนที่นิกออกไปเดินเล่นกับอาบิเกล จู่ๆก็มีลูกหมูป่าโผล่มา หญิงสาวจึงเข้าไปเล่นด้วยโดยที่ไม่ได้รู้ตัวว่ามีแม่หมูอยู่ใกล้ๆ ณ ตรงนี้การกด Interrupt ก็คือการพุ่งเข้าไป save อาบิเกล
Hold on. Hold on.
หรืออีกสถานการณ์จะเป็นการเข้าไปขัดจังหวะบทสนทนาที่ตัวละครไรอันมองว่าคำถามระหว่างเพื่อนคำถามนั้นไม่ได้มีประโยชน์และสร้างความร้าวฉานกันซะเปล่าๆผู้เล่นจึงได้รับโอกาสว่าจะเลือกขัดจังหวะหรือว่าจะนั่งฟังต่อไป
Hey, take it easy, man. That's too far.
ซีนแอคชั่นนั้นนอกจากจะปรากฏในรูปแบบของ Quick Time Event แล้ว The Quarry ก็มีตัวเลือกสำหรับซ่อนตัวด้วยครับ ซึ่งก็จะสัมพันธ์กับระบบกลั้นหายใจที่ให้ผู้เล่นกดปุ่มค้างเอาไว้ แล้วก็รอจังหวะที่เหมาะสมในการกลับมาหายใจอีกครั้ง การกลั้นหายใจจะสร้างความเงียบเพื่อให้เป้าหมายไม่รู้ตัว แล้วก็หันเหไปทางอื่นคุณผู้ชมก็จะเห็นแถบสีแดงด้านข้างนะครับ ถ้าเรากดกลั้นไว้จนสุดตัวละครจะกลั้นไม่ไหวแล้วก็หายใจแรงออกมาศัตรูจะรู้ตัว นั่นทำให้การกะเวลาในการหายใจออกสำคัญมาก ผมแนะนำว่าให้เล่นกับ controller นะครับ เพราะจอยจะสั่นเพื่อไกด์เราว่าควรจะหายใจออกตอนไหน Combat แบบเต็มตัวก็มีครับ ซึ่งเกมจะให้เราได้กดยิงศัตรูด้วยปืนลูกซอง ผู้เล่นจะต้องเล็งแล้วก็ยิงด้วยตัวเอง และแน่นอนว่าการยิงเข้าหรือไม่เข้าเป้านั้นย่อมมีผลที่ตามมาเสมอ ในด้านของการสำรวจแผนที่ก็ทำออกมาได้โอเคนะครับ ขนาดของฉากแต่ละ chapter ก็เล็กใหญ่คละเคล้ากันไป โดยใน map ก็จะมี object ที่สามารถกด Interactive ได้ หมวดหมู่ของไอเทมที่เจอก็จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วน ได้แก่ไอเทมที่บอกเล่า Backstory สิ่งของเหล่านี้ก็จะมีข้อมูลให้เราได้ปะติดปะต่อเรื่องราว ยิ่งเจอไอเทมที่เชื่อมโยงกันมากเท่าไหร่ ถ้าเราเข้าไปดูในเมนูเบาะแสก็สามารถปลดล็อกข้อมูลเพิ่มเติมออกมาได้เรื่อยๆ ก็จะยิ่งเข้าใจในเรื่องได้มากขึ้น 2 จะเป็น object ที่นำไปสู่ทางเลือกครับ เช่นถ้าเราสำรวจเจอตู้กับพื้นที่ใต้เตียงพร้อมกันเมื่อถูกไล่ล่า เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะไปซ่อนตรงไหน หรือว่าการพบข้อมูลบางอย่างก็จะช่วย trigger บทสนทนากับตัวเลือกใหม่ที่เพิ่มเข้ามาให้ และสุดท้ายที่สำรวจเจอได้ก็คือไพ่ทำนายนะครับ ไพ่เหล่านี้ก็คือการ์ดทาโร่ที่เอาไว้ดูดวง ซึ่งไพ่แต่ละใบเมื่อเล่นจบ chapter เกมจะพาเราไปเจอแม่หมอที่ช่วยทำนายอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นในตอนต่อไป เราอาจจะได้ไพ่มามากกว่า1ถ้าว่าจะเลือกให้ทำนายได้แค่ใบเดียวเท่านั้น ข้อดีของระบบนี้ก็คือเราสามารถหลีกเลี่ยงสิ่งที่ถูกทำนายไม่ให้เกิดขึ้นได้ด้วย เพราะอย่างที่บอกนะครับว่าเกมนี้มีฉากจบได้มากมายหลากหลายแบบ ทีนี้ในกรณีที่มีตัวละครคนใดคนหนึ่งตายขึ้นมา เกมจะเปิดระบบ Life Point ให้เรา ซึ่งมันก็จะพาผู้เล่นย้อนกลับไปเล่นในฉากก่อนหน้านั้นอีกรอบ เพื่อให้ผลลัพธ์แตกต่างออกไป แต่จะทำได้หรือเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับ ทั้งนี้ระบบ Life Point จะให้เราเล่นใหม่ได้แค่ 3 รอบเท่านั้น ระบบการเล่นในโหมด Single Player โดยสรุปก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนเกมในโหมดอื่นๆ ก็จะมี Movie Mode ที่เราได้เหมือนดูหนังเลยครับ โหมดนี้ไม่ต้องเล่นเองแค่เลือกว่าจะดูแบบไหน ได้แก่เนื้อเรื่องที่ทุกคนรอดหมด เนื้อเรื่องแบบตายยกตี้ หรือว่าตัวเลือก Director Chair ที่ให้ผู้เล่นกำหนดลักษณะนิสัยกับทิศทางการตัดสินใจของตัวละครทั้ง 9 แล้วมาลุ้นกันว่าจะจบแบบไหนได้ด้วย โหมด multiplayer ที่สามารถชวนเพื่อน 7 คนมาร่วมกันรับชมเรื่องราว และก็โหวตตัวเลือกไปพร้อมกัน หรือว่าโหมด co-op ที่ผู้เล่นทุกคนจะได้เลือกบังคับเฉพาะตัวละครของตัวเอง ซึ่ง co-op จะเปิดให้เล่นในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับ เอาละโดยสรุปแล้ว The Quarry สำหรับผมก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสยองขวัญภายใต้ลายเซ็นของ Supermassive Game ที่ทำออกมาได้ดีนะครับ รักษามาตรฐานของการเป็น Narrative Interactive Game ที่ทางค่ายถนัด มีกราฟิกการแสดงสีหน้าของตัวละครที่สมจริง เหมือนคนจริง ๆ มาก ๆ กับตัวเลือกที่ส่งผลกระทบต่อฉากจบได้หลากหลายแบบคุณผู้ชมที่ชอบดื่มด่ำกับบรรยากาศของแคมป์กลางป่ากับเรื่องราวดราม่าสยองขวัญ หรือว่าจะเป็นสายเก็บเนื้อเรื่องสำรวจหาเบาะแสในแผนที่ไปด้วยก็น่าจะชอบเกมนี้ ที่สำคัญเพลงประกอบก็จัดว่าเพราะใช้ได้เลยครับ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะเลือกโหมดเพลงลิขสิทธิ์หรือว่าเพลงที่ทางค่ายทำขึ้นมาใหม่ก็ตาม ผมว่าเพลงดีทั้ง2เวอร์ชันเลยนะ The Quarry วางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันที่ 10 มิถุนายน ซึ่งคุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อเกมได้แล้วบนแพลตฟอร์มทั้ง PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One Xbox Series XS แล้วก็ PC ท้ายสุดคุณผู้ชมที่เล่นเกมนี้แล้วคิดเห็นยังไงกันบ้าง แวะมาคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะครับ แล้วสำหรับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
Hello, my friend. Welcome to the show.